สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้มาต่อมิสูตรเด่นบนแบบ2ตัวครับซึ่งเป็นสูตรเดินนี้ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่16กันยายน2566นะครับซึ่งในส่วนนี้เป็นผลคำนวณย้อนหลังนี่ครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก272ครับ ซึ่งในงวดแรกนะครับได้5กับ7นะครับ ตัวที่เข้าคือตัวที่2คือเลข7เข้าที่หลัก10ซึ่งสูตรอันนี้นะครับมันชอบมา110ครับ ซึ่งในงวดแรกนะครับมันเข้าที่หลัก10ครับ7เข้าที่หลัก10งวดต่อมาครับงวดที่2นะครับ ได้7กับ9นะครับออก872 7เข้าที่หลัก10นะครับ2งวดติดครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่3นะครับ ได้3กับ5ออก605นะครับเข้าตัวที่2คือเลข5มาที่หลักหน่วยครับถูกเป็น3งวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่4ผลคำนวณที่ได้คือ5กับ7ออก530เห็นไหมครับ มันเข้าที่หลักร้อยนะครับถูกเป็น4งวดนะครับ งวดต่อมา ก็จะเป็นงวดที่5ครับ คำนวณได้5กับ7ออก4 5 3เข้าตัวแรกคือเลข5มาที่หลัก10นะครับถูกเป็น5งวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่6คำนวณได้5กับ7นะครับออก782 7เข้าที่หลักร้อย นะครับออก782ถูกเป็น6งวด งวดต่อมานะครับงวดที่7นะครับคำนวณได้5กับ7ออก4 7 8มันก็ยังติดมาอยู่นะครับระหว่าง110นะครับ7เข้าที่หลัก10ถูกเป็น7งวดซ้อนนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีนะครับที่ผมจะมาแบ่งปันไว้ชมกันเนาะ วิธีการคำนวณ สำหรับท่านที่สนใจสูตร เด่นบนแม่นๆแบบนี้นะครับ เรามาลองคำนวณดูกันครับว่า จะตรงตามที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้จริงไหมนะครับซึ่งในงวดแรกที่ผมคำนวณได้คือ5กับ7ซึ่งมันเข้าที่หลัก10นะครับ มาดูกันครับวิธีการคำนวณจะใช้ตำแหน่งหลัก แสนบนหลัก ร้อยหน้าครั้งที่2บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยท้ายครั้ง1บวกกัน1ครั้งครับบวกหลัก10ท้ายครั้งที่2บวกกัน2ครั้งครับบวกด้วย เลขคงที่คือ9นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองบวกดูกันครับว่าได้5กับ7จริงไหมในงวดแรก1บวกด้วย6เท่ากับ7 7บวกด้วย3เป็น10 10บวกด้วย6 16บวกด้วย9คงที่25เนาะ ได้ตัวแรกคือเลข5นะครับบวกด้วยแต้ม2อีกครั้งเป็น7ได้5กับ7ซึ่งมันเข้าที่หลัก10คือเลข7ออก272นะครับ7เข้าที่หลัก10ถูกเป็นงวดแรก ต่อมา จะเป็นงวดที่2นะครับ เรามาคำนวณดูกันครับว่าได้7กับ9จริงไหม7เข้าจาก10 2งวดติดนะครับออก872วิธีการคำนวณครับใช้หลักแสนหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยท้ายครั้ง1บวกกัน1ครั้งหลัก10ท้ายครั้งที่2บวกกัน2ครั้งบวกด้วยเลข คงที่คือ9 1บวก0เป็น1บวกด้วย1เป็น2 2บวก6เป็น8บวกด้วย9คงที่17ได้7บวกด้วยแต้ม2เป็น9ครับ ซึ่งในงวดนั้นออก872ครับ ตัวที่เข้าคือตัวแรก7เข้าจาก10ถูกเป็น2งวดครับ งวดต่อมานะครับงวดที่3มาดูกันครับได้35จริงไหมออก605ครับซึ่งจะมีงวดนี้งวดเดียวที่มันเข้าหลักหน่วยครับ ซึ่งในงวดนั้นออก605เนาะวิธีการคำนวณใช้หลักแสนหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยท้ายครั้ง1บวกกัน1ครั้งหลัก10ท้ายครั้ง2บวกกัน2ครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือ9 2บวก6เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวกด้วย4เป็น14บวกด้วย9 23นะครับได้ตัวแรกคือ3ครับบวกด้วยแต้ม2อีกครั้งนะครับซึ่งจะเป็นเลข5เห็นไหมครับได้35เนาะในงวดที่3ออก605ครับ605นะครับ5เข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็น3งวดงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่4เนาะ ในงวดที่4ครับเรามาลองคำนวณดูกันครับได้5กับ7จริงไหมออก530ครับวิธีการคำนวณครับใช้หลักแสนหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกกัน1ครั้งครับหลักหน่วยท้ายครั้งที่1บวกกัน1ครั้งหลัก10ท้ายครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ9ครับ9บวก2เป็น11บวกด้วย7เป็น18 18บวก8เป็น26บวกด้วย9คงที่35เนาะบวกด้วยแต้ม2เป็น7ได้5กับ7นะครับออก530 530ก็เข้านะครับ5มาที่หลักร้อยนะครับ ถูกเป็น4งวดงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่5มาดูกันครับงวดที่5ซึ่งมันได้5กับ7ครับในงวดที่5ออก453จริงไหม ใช้หลักแสนหลักร้อยหน้าที่2บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยท้ายครั้ง1บวกกัน1ครั้ง บวกด้วยหลัก10ท้ายครั้ง2บวกกัน2ครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือ9ครับ1บวก3เป็น4 4บวก0เป็น4บวกด้วย2เป็น6 6บวกด้วย9คงที่15เนาะได้5กับ7ได้5กับ7ครับนี่ออก453ก็เข้าอีกแล้วนะครับ4 5 3ก็ติดมา1ตัวนะครับคือเลข5นะครับ เข้าที่หลัก10ถูกเป็น5งวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่6มาดูกันครับในงวดที่6ได้5กับ7จริงไหมนะครับซึ่งมันเข้าที่หลักร้อยในงวดที่ออก782ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองคำนวณดูกันครับวิธีการคำนวณจะใช้หลักแสนหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกกัน1ครั้งนะครับบวกหลักหน่วยท้ายครั้ง1บวกกัน1ครั้งหลัก10ท้ายครั้ง2บวกกัน2ครั้งบวกด้วย เลขคงที่นะครับ2บวก7เป็น9 9บวกด้วย7 16บวกด้วย9คงที่ได้เลยครับ25ได้5กับ7 7ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็มาจะนำ5บวกด้วยแต้ม2นั่นครับ5กับ7ซึ่งมันออก782ซึ่งสูตรอันนี้นะครับมันชอบมาที่110นะครับจะเด่นที่110เนาะ ก็ตามสิ่งที่ผมทำไว้นะครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่7ครับได้5กับ7อีกแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ยังติดมาอยู่1ตัวนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วตัวที่เข้าคือตัวนี้ตัวที่2เข้าหลัก10ครับจริงไหมวิธีการคำนวณใช้หลักแสนหลักร้อยหน้าที่2บวกกัน1ครั้งบวกหลักหน่วยท้าย1บวกกัน1ครั้งหลัก10ท้ายที่2บวกกัน2ครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือ9ครับ4บวกด้วย7เป็น11 11บวกด้วย7ครับ18บวกด้วย8 26บวกด้วย9คงที่35เนาะได้5บวกด้วยแต้ม2อีกครั้งเป็น7 5กับ7มาตัว ออก4 7 8 4 7 8ตัวที่เข้าคือตัวที่2เข้าที่หลัก10คือเลข7ครับ ถูกเป็น7งวดติด งวดต่อมาเราก็จะมา ตามต่อเนาะก็เป็นสูตรเดินดีอีกสูตรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในงวดนี้นะครับมาดูกัน สูตรเด่น นะครับสูตรเด่นอันนี้จะเป็นเลขตัวไหนในงวดนี้นะครับ ก็จะนำผลรางวัลที่1ในงวดที่แล้วนะครับออก9 1 5 4 7 8เลขท้าย2ตัวออก9 1ซึ่งจะใช้เลขหน้าครั้งที่2คือ596ส่วนเลขท้ายครั้งที่1คือ692ครับ ถ้าเลขท้ายครั้งที่2คือ291นะครับทีนี้ก็ท่านผู้ชมลองบวกดูนะครับว่า จะได้เลขเด่นตัวไหนนะครับจากสูตรเดินดีอันนี้เนาะ9คือตำแหน่งหลักแสนบวกหลักร้อยหน้าที่2บวกกัน1ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งบวกกัน1ครั้งหลัก10ท้ายครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับซึ่งจะมีเลขคงที่คือ9นะครับอันนี้คือเลขคงที่เนาะ9บวก5ครับ14 14บวกด้วย2เป็น16 16บวกด้วย8ครับ24 24บวกด้วย9คงที่3 33 33ก็จะเป็นเลข3ซึ่งจะใช้ตัวท้ายนะครับแล้วก็บวกด้วยแต้ม2อีกครั้งเป็น5งวดนี้ครับเลขเด่นบน ที่คาดว่าน่าจะมีมาอีกในงวดวันที่16กันยายนนี้นะครับ นั่นคือ3กับ5นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนาะระหว่าง3กับ5ก็เลือกเอาเนาะ3 5ก็ถือว่าเด่นนะครับในงวดนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้คือ35ครับมาตัวในงวดนี้ครับ เป็นสูตรเด่นบน2ตัวนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีต่อเนื่องนะครับก็เข้ามาแล้ว7งวดนะครับวันนี้จะเป็นงวดที่8ครับ35นะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับมันชอบมาระหว่าง110ครับเพราะฉะนั้นในงวดนี้ผมก็จะเน้นที่310นะครับก็จะเป็น35นะครับก็เป็นเลขที่น่าสนใจเนาะ เด่นบนนะครับคือ3กับ5ครับ ก็เป็นเลขที่น่าลุ้นนะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถที่ ลองนำไปจับคู่ดูกันได้นะครับกับสูตรที่นะครับผมลงไว้ก็ จะเป็นสูตรปักหลักนะครับ ก็ทำมาจับคู่นะครับก็จะเป็น3 7 3 9 3 5นะครับ ถ้า5จับกับตัวอื่นนะครับก็จะเป็น57 59นะครับ51นะครับซึ่งจะเด่นที่6คู่นี้นะครับ6คู่ก็จะเป็นคู่ ตรงโต๊ดนะครับ ตรงโต๊ดเนาะ จะประมาณนี้ถ้าในคู่นี้นะครับ3กับ5ถ้ามันติดมา1ตัวนะครับระหว่าง3กับ5เนาะก็น่าจะมาหุ้นกับ7 9นะครับ7กับ9นะครับ ก็จะมี1อีกตัวนะครับ ซึ่งมันจะเด่นอยู่ที่6คู่นี้จะเป็นคู่ โต๊ดนะครับคู่โต๊ด2ตัวนะครับ6คู่นี้นะครับ ก็เป็นคู่ที่น่าลุ้นนะครับในงวดนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตร10หน่วยบนนะครับที่ทำได้4ตัว นะครับก็เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่อง25งวด นะครับซึ่งในงวดที่แล้ว ได้7890นะครับซึ่งมันติดมา ครบ2ตัวเลยนะครับ7กับ8มาคู่กันเลยซึ่งมันออก478นะครับ ในงวดนี้ครับได้4 5 6 7นะครับ4 5 6 7ถ้าเราเอามาเทียบกับสูตร เด่น2ตัวที่ได้ในงวดนี้คือ3กับ5มาตัวเนาะ ก็ที่ผมทำสถิติไว้ก็มันจะติดมาอย่างน้อย1ตัวนะครับก็ยังไม่มีงวดที่มาคู่กันเลยเนาะ ก็คาดว่าอย่างน้อย1ตัวในงวดนี้นะครับ3กับ5นะครับถ้ามาเทียบกับสูตรที่ได้10หน่วยก็น่าจะเด่นที่หลัก10นะครับ5ในงวดนี้นะครับ มันน่าจะมาที่หลัก10ไม่ก็หลักร้อยนะครับ ทีนี้มาเทียบกับอีกสูตรหนึ่ง นะครับที่ทำได้4ตัว คือสูตรอันนี้ งวดที่แล้วได้6 7 8 9ซึ่งในงวดที่แล้วครับมันจะชนกันที่7กับ8นะครับ7กับ8ซึ่งมันเด่นที่หลักหน่วยในงวดที่แล้วนะครับ7กับ8ซึ่งมันก็เข้าที่หลักหน่วยคือเลข8นะครับ ผลออก4 7 8งวดที่แล้วผมเน้น4 1 7กับ4 1 8นะครับ ซึ่งพลาดไปตัวเดียวนะครับงวดนี้ได้3 4 5 6 3 4 5 6ถ้ามาเทียบกับสูตรที่ได้2ตัว ซึ่งมันชนกันที่2ตัวนี้เลยครับ ชนที่3กับ5นะครับ ชนกันทั้ง2ตัวเลยเนาะ3 5นะครับ3 4 5 6งวดนี้คาดว่าอย่างน้อย1ตัวนะครับถ้าเรามาเทียบกันหลายสูตรซึ่งมันจะชนถึงที่เลข5เนาะ นะครับ รองจาก5ก็จะเป็นเลข3นะครับที่มันชนกันเยอะๆนะครับก็จะเป็นเลข5ในงวดนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ท่านผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรเม้นบอกกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเด่นบนในงวดนี้นะครับทำได้3กับ5เนาะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ